สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาสูตรพิซซ่าคีโตมาฝากกันนะคะ โดยเป็นพิซซ่าหน้าไก่ยอค่ะ โดยที่เราจะใช้ไก่ยอคีโตนั่นเองค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมนะคะมะเขือมะเขือม่วงอย่างนี้นะ ลูกใหญ่ๆนะคะ แมคโครมีนะคะ หั่นค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หั่นค่ะ หั่นบางหรือหนาแล้วแต่เรานะ ค่ะ ทีนี้เรามานาบกระทะกันนะ โดยโดยใช้ไฟเบาสุดเลยนะคะ โลเลยนะคะ เราก็เลือกพิซซ่า นะคะ สองอันนะคะ แล้วใช้ฝาปิดไว้นะคะ ข้างละสามนาทีนะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมนะคะ ในส่วนของ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนเครื่องปรุงที่เหลือกันนะคะ ประมาณ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วกระเทียมสับละเอียดค่ะ คนไปเลยนะ แล้วก็พริกไทยค่ะ นิดนึง แค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาเตรียมนะคะ ในส่วนของนะคะ นี่เลยค่ะ หั่นเลยนะคะ ไก่ยอคลีนกันนะคะ เอาละค่ะ เราได้ไก่ยอมาประมาณนี้เนาะ หั่นบางๆไว้นะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะ ด้านนู้นให้สุกประมาณสามนาทีนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งสามนาทีนะคะ
อยู่โจไปมาปุ๊บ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 
อืม ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จับมันพลิก เราจับด้านอีกด้านหนึ่งพลิกนะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เกรียมๆนะ นะคะ แล้วปิดฝากลับไปนะคะ รออีกสามนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ครบสามนาทีแล้วนะคะ เราก็เอาซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ มาทาเลยค่ะ ทาให้ทั่วนะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาเอานะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ ไก่ยอคลีนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ชอบหน้าแน่นขนาดไหนใส่ขนาดนั้นนะคะ นะคะ ให้เราใส่ชีสลงไปค่ะ ชีสที่หั่นฝอยไว้เนาะ นะคะ อยากได้ชีสยืดขนาดไหนใส่ไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาไว้อีกค่ะ อีกห้านาทีนะคะ อีกสามนาทีนะคะ แล้วเรายกออกค่ะ เวลาแล้วนะคะ สุกแล้ว เห็นไหมชีสเยิ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตัดเสิร์ฟกันนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ เห็นยังคะ ว่ามันน่าทานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเยิ้มกันค่ะ เราดูความเยิ้มกันนะคะ ว่าเยิ้มขนาดไหน น่าทานไหม ชีสยืดเลยอะ เอ้ย ฟินนะคะ สำหรับคนทานชีสนะคะ โอ้โห นะคะ เดี๋ยวเราลองนะคะ จัดเสิร์ฟเป็นชิ้นๆกันค่ะ ว่าน่าทานมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ